สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มี PCX 150 เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ รถจอดนานครับ แล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับ ทีแรกไม่มีแบตนะครับ ตอนนี้มีแบตแล้วครับ ชาร์จแล้ว แต่สตาร์ทแล้วมัน เนี่ยครับ เดี๋ยวจะลองกำเบรกข้างนู้นดูนะ เดี๋ยวจะลองเอาตัวคีบมาชาร์จดูนะครับ เพราะว่า ตอนสตาร์ทตอนเรามาจอด ใส่คีบตัวชาร์จไว้แล้วมันหมุน มันลากยาวได้เลยนะครับ แต่ว่ามันไม่ติดนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูครับ ตอนนี้คีบแบตแล้วนะครับ คีบแบตแล้วนะครับ เอามาลองดู ฟืด ไฟขึ้นปกติ น้ำมันมีนะครับ ก็สตาร์ท เดี๋ยวเรามาลื้อครับ เดี๋ยวเรามาลื้อหาสาเหตุกันนะครับ ว่าทำไมเขาบอกว่าก็ขี่ปกติ แค่จอดทิ้งไว้นานเฉยๆแล้วก็ไม่ติดเลยครับ ตอนนี้ผมก็ได้รื้อถอดนะครับ ถอดหัวเทียนออกมาดูแล้วครับ เบื้องต้นนะครับ เช็คเบื้องต้นก่อน ก็คือดูที่หัวเทียนนะครับ ดูครับ มันบอกโฟกัสวันไหนเลยพี่น้องเลยกล่องมันเก่า นะครับ ก็คราบเขม่าเยอะอยู่ครับ ดำปีเลยครับ แต่หัวเทียนเขาใส่หัวเทียนเข็มเลยนะ ไม่รู้เขาเรียกหัวเทียนเข็มหรือเปล่า อีลิเทียมหรือเปล่า กระบอกหูเด้อพี่น้อง แต่เขาใส่มาแบบนี้นะครับ เขาใส่มาแบบนี้ เราก็ลองหัวเทียนดูก่อนเนาะ ฟึบเข้าให้ แล้วเราก็ดูนะครับ มันจะมีไฟหรือเปล่า ก็มีไฟอยู่นะครับ ก็มีอยู่นะ แต่ทำไมมันไม่สตาร์ทล่ะ เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทไปเรื่อย ว่าหัวเทียนจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ สงสัยแบตเริ่มอ่อนแล้วครับ เดี๋ยวรอแบตสักครู่ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ถอด ยูบ็อกออกแล้วนะครับยูบ็อกเอาออกนะครับเดี๋ยวจะลองใส่หัวเทียนใหม่ดูครับ เพราะว่าแบตเยอะแล้ว หัวเทียนนี้ก็มีไฟอยู่แต่ว่าเดี๋ยวจะลองใส่ ตัวใหม่ดูครับ เรามาดูไฟที่หัวเทียน NGK กันนะครับ ตัวนี้เป็นหัวเทียน รองแล้วนะครับ เขม่าจะมีติดดำๆหน่อยตรง ปลายเขี้ยวนะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้ใช้งานยาวนะครับแค่เอามาลองเฉยๆก็ ไฟก็เท่าที่เห็นครับ ก็แรงดีอยู่ เดี๋ยวลองใส่ดูครับ ใส่หัวเทียนแล้วนะครับ แล้วก็มาสตาร์ทกันเลยครับว่ามันจะเป็นยังไง ก็ยังไม่ติดนะครับเปลี่ยนหัวเทียนก็ยังไม่ติดครับ น่าจะไม่เกี่ยวกับหัวเทียนนะครับ เดี๋ยวจะลอง เอาเครื่องมาเสียบดูครับ ก็เช็คโค้ดแล้วนะครับ ผมลองเสียบเอาเครื่องมาเสียบดูแล้วไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีอะไรติดไม่ติดโค้ดอะไรเลยนะครับไม่ฟ้องว่าอะไรเสียนะครับ วัดกำลังอัดดูแล้วครับ โอ้ได้เยอะมากครับ กำลังอัดดี นะครับ โค้ดดี ก็หัวเทียนมีไฟออกน้ำมันลงนะครับเช็คแรงดันปั๊มแล้วครับเช็คหัวฉีดแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยว คอยติดตามตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคอวยก่อนครับคิดวิเคราะห์แยกแยะดูก่อนนะครับแล้วค่อยมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับเดี๋ยวหาดูก่อนครับว่ามันจะเป็นที่ตรงไหนนะครับ